เรื่องความเปลี่ยนแปลงไม่น่ากลัวจริงหรือ ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่ง แม้แต่ในตอนที่เราคิดว่ามันกำลังหยุดอยู่ ทุกคนล้วนเคยเจอกับความเปลี่ยนแปลง บางครั้งมันมาแบบค่อยเป็นค่อยไป บางครั้งมันพัดกระหน่ำเข้ามาเหมือนพายุที่เราไม่ได้ตั้งตัว แต่ทำไมเราถึงกลัวความเปลี่ยนแปลง ทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา หรือจริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวเลย 1. ทำไมเราถึงกลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะมันทำให้เราไม่แน่ใจในอนาคต เพราะมันทำให้เราสูญเสียสิ่งที่เคยมี เพราะมันบังคับให้เราต้องปรับตัว คนเรามักชินกับสิ่งเดิมๆ มันให้ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย แต่เมื่อความเปลี่ยนแปลงมาถึง เรากลับรู้สึกว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้ ตัวอย่าง เปลี่ยนงานคิดว่าหมายถึงไม่แน่ใจว่าที่ใหม่จะดีไหม เลิกกับคนรักคิดว่าหมายถึงไม่แน่ใจว่าเราจะอยู่ได้ไหม ย้ายที่อยู่คิดว่าหมายถึงไม่แน่ใจว่าชีวิตจะเป็นยังไง เรากลัวความไม่แน่นอน มากกว่าตัวของความเปลี่ยนแปลงเอง 2. ความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ลองคิดดูสิ ถ้าคุณไม่เคยออกจากงานเดิม คุณจะเจองานที่ดีกว่าหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เคยเลิกกับคนที่ไม่ใช่ คุณจะได้พบคนที่เหมาะสมกว่าไหม ถ้าคุณไม่เคยก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน คุณจะเติบโตได้ยังไง ตัวอย่าง สตีฟ จ็อบส์เคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาก่อตั้งเอง แต่สุดท้ายเขากลับมาและเปลี่ยน Apple ให้กลายเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จระดับโลก J.K. Rowling เคยตกงานและล้มเหลวหลายครั้ง ก่อนที่เธอจะเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์และกลายเป็นหนึ่งในนักเขียนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ความเปลี่ยนแปลง อาจดูเหมือนหายนะตอนที่มันเกิดขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรามักจะเห็นว่า มันอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับเรา 3. เราไม่ได้กลัวเปลี่ยนแปลง แต่เรากลัวเริ่มต้นใหม่ เราไม่กลัวการจากลา แต่เรากลัวว่าจะหาสิ่งใหม่ที่ดีพอไม่ได้ เราไม่กลัวการลาออก แต่เรากลัวว่าจะไม่มีที่ไป เราไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่เรากลัวว่ามันจะยากเกินไป วิธีคิดใหม่ ลองเปลี่ยนมุมมองจากการสูญเสียเป็นการค้นพบ ลองมองความเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสไม่ใช่อุปสรรค ลองถามตัวเองว่าถ้าฉันไม่เปลี่ยนวันนี้อีก5 ปีข้างหน้าฉันจะเป็นยังไง 4. ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแม้แต่ตัวเราเอง ร่างกายของเราเปลี่ยนไปทุกวัน ความคิดของเราไม่เหมือนเมื่อ5 ปีก่อน คนที่เคยสำคัญในชีวิตเราบางคนก็หายไปแล้ว ถ้าธรรมชาติเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าคนเราพัฒนาได้ ถ้าโลกหมุนไปทุกวัน แล้วทำไมเราต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง 5. แล้วเราจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอย่างไร 1. ยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แทนที่จะต่อต้านมันลองเปิดใจยอมรับมัน 2. คิดถึงสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง ถามตัวเองว่า มันอาจจะนำโอกาสใหม่ๆ มาให้ฉันไหม 3. ก้าวเล็กๆ ไปสู่สิ่งใหม่ ถ้าเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตมันดูน่ากลัว ลองเริ่มจากก้าวเล็กๆ ก่อน 4. เชื่อว่าคุณจะปรับตัวได้ เพราะที่ผ่านมาคุณก็เคยผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว และคุณอยู่รอดมาได้จนถึงวันนี้ 6. ความเปลี่ยนแปลงอาจหมายถึงการเติบโต ต้นไม้ที่ไม่ยอมแตกกิ่งก้านใหม่ๆ จะไม่มีวันสูงขึ้น ผีเสื้อที่ไม่ออกจากรังไหม จะไม่มีวันได้บิน คนที่กลัวการเปลี่ยนแปลงจะไม่มีวันเติบโต ชีวิตไม่เคยหยุดเดิน ถ้าเราไม่เดินไปข้างหน้า เรากำลังเดินถอยหลัง 7. ไม่ต้องรอให้พร้อม แค่เริ่มต้น ไม่มีใครพร้อมกับความเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครรู้แน่นอนว่าสิ่งใหม่จะดีหรือแย่ แต่ทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ ตัวอย่าง คนที่ลาออกจากงานไปทำธุรกิจส่วนตัว ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันจะสำเร็จไหม คนที่กล้าเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ ไม่มีใครรู้ว่าจะสมหวังหรือเปล่า คนที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่เมืองใหม่ ก็ต้องเสี่ยงกับความไม่แน่นอน แต่สุดท้ายคนที่กล้าเปลี่ยนแปลง คือคนที่มีโอกาสเติบโต 8. บางครั้งเราต้องปล่อยอะไรบางอย่างเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อยากปีนขึ้นไปจุดสูงสุดของภูเขา แต่ยังแบกหินหนักๆไว้คงไปไม่ถึง อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ยังจมอยู่กับอดีตคงก้าวไปไม่ได้ บางครั้งเราต้องปล่อยบางอย่าง เพื่อให้ได้บางอย่างที่ดีกว่า ลองถามตัวเอง ฉันกำลังจับอะไรไว้แน่นเกินไปหรือเปล่า อะไรที่ฉันควรปล่อยเพื่อให้ตัวเองไปข้างหน้า 9. เมื่อเวลาผ่านไปเราจะขอบคุณตัวเองที่กล้าเปลี่ยนแปลง วันนี้มันอาจจะยาก วันนี้มันอาจจะน่ากลัว แต่เชื่อเถอะว่า วันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมา แล้วขอบคุณตัวเองที่กล้าทำมัน ไม่มีความเปลี่ยนแปลงไหนที่สูญเปล่า ทุกการเปลี่ยนแปลงสอนอะไรบางอย่างให้เราเสมอ 10. สรุป ความเปลี่ยนแปลงไม่น่ากลัว เราแค่ต้องเรียนรู้ที่จะเดินไปกับมัน ความเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติของชีวิต ไม่มีอะไรคงที่และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตน่าสนใจ กลัวได้ แต่อย่าปล่อยให้มันหยุดคุณจากการเติบโต บางทีความเปลี่ยนแปลงที่คุณกลัว อาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนแปลงหรือยัง